โอเคนะครับกราบสวัสดีนะเพื่อนๆ FC นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วย ก็ใครที่มีเหรียญนะครับแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆ FC รู้ไว้นะครับว่าเรารับซื้อกันสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 50,000 กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับดูรายละเอียดคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ เพราะว่าเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ มีมูลค่าแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับผม เรามาลองฟังรายละเอียดคร่าวๆของเหรียญนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับเราก็จะเห็นเป็นสมเด็จ พระศรีนครินทรานะครับบรมราชชนนีนะครับหรือที่นักสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญสมเด็จย่านะครับผม ก็จะเห็นเป็น ขอบปลานะครับ จุดฟันปลาเล็กๆนะครับรอบเหรียญเลย เหรียญนี้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะเพราะว่ามีลักษณะคล้ายๆเหรียญ1 บาทนะครับ ที่เราพบเจอกันได้ทั่วไปนะก็คือเหรียญ1 บาทสมเด็จย่านั่นเองแต่เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญ20 บาทนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับผม ซึ่ง จะเป็นเหรียญชนิดราคา20 บาทแล้วก็คน เรียกว่าคนละบล็อกกับเหรียญที่ เป็นเหรียญ1 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ9นะครับ ครบรอบ9นักษัตรนะครับผม9 รอบนักษัตร แห่งวันพระราชสมภพ ก็มีข้อความเขียน อย่างชัดเจนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับที่ เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของพระองค์เลยอันนี้ก็จะเป็นช่อดอกไม้อยู่ใต้ พระอักษรประมาภิไธย เหรียญนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญแบบในคลิปนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบในคลิป เหรียญนี้นะผมซื้อมาจาก ตลาดพระนะครับ อยู่ที่ประมาณ40 บาทนะครับ ทีนี้ ครับผมก็ได้ไปศึกษาข้อมูลของเหรียญนี้มานะครับพบว่ามีด้วยกันอยู่3บล็อกนะครับ ก็คือ1เลยนะครับเป็นบล็อกนี้นะครับราคาประมาณ40 บาทนะครับ ส่วนบล็อกที่2นะครับ เป็นเหรียญ20เหมือนกัน เป็นเหรียญชนิดราคา20 บาทเหมือนกันแต่ว่า เป็นเหรียญขัดเงานะครับ สีขาวดำขัดเงา ซึ่งมูลค่านะครับก็จะอยู่ประมาณที่ 1,400 นะครับผม เหรียญขัดเงาเนี่ยเป็นเหรียญที่ถูกผลิต น้อยนะครับแล้วก็มีการเก็บรักษา ที่ยากพอสมควรนะครับดังนั้นนะครับราคาจึงสูงกว่าหน้าเหรียญอย่างมาก ถ้าใครมีเนี่ยแล้วราคาไม่โอเวอร์เกินไปนะครับทางช่องเรารับซื้อให้นะครับ ส่วนอย่างที่3นะครับที่เขามีการทำขึ้นมา ก็คือเป็นเหรียญขัดเงานะครับทองคำขาว นะครับผมขึ้น ไว้นะครับให้ดูเลย หายากอันนี้หายากจริงนะครับ แล้วก็มีราคาประมูลนะครับอยู่ที่ประมาณ 56,000 บาท นะครับผม ซึ่งถ้าคุณมีเหรียญแบบนี้นะครับที่แตกต่างไปจาก เหรียญที่ผมมีนะครับ ส่งเข้ามาได้นะครับผม มี ช่องทางการติดต่อให้ Facebook นะครับคอย FC พิมพ์ค้นหาคอย FC เลยใครที่มีเหรียญแบบนี้ นะครับ หลายๆท่านส่งมาก็ไม่เข้าใจนะครับว่ารับซื้อเหรียญแบบไหนนะครับซึ่งเราได้บอกทุกคลิปนะครับว่าเรารับซื้อเหรียญแบบไหน แต่ถ้าเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญสมเด็จย่าเป็นเหรียญปกติ ที่มีจำนวนการผลิตนะครับ เยอะนะครับหลักแสนหลักล้าน ก็ราคาก็อาจจะไม่สูงมากนะครับในตลาด นักสะสม เพราะว่า ก็ด้วยความที่ว่าอาจจะไม่ใช่เหรียญที่เป็นเหรียญหายากนะครับแล้วก็ไม่ได้รับความนิยม นะครับ แต่เหรียญที่หายากเนี่ยตามที่ผมบอกนะครับเป็นเหรียญขัดเงาทองคำขาวถ้าคุณมีเนี่ยรับซื้อให้นะครับทุก เรียกว่าทุกสภาพไม่ได้เลยเพราะว่าเหรียญขัดเงาทองคำขาวเนี่ย มันต้องสภาพสวยนะครับแล้วก็เหรียญขัดเงาธรรมดานะครับต้องสภาพสวยนะครับ เพราะว่าเนี่ยถ้า คุณไม่ได้เก็บรักษาไว้แบบดีๆนะครับใส่กล่อง ไว้ คือเหรียญขัดเงาเนี่ยเขาจะมาพร้อมกล่องนะครับกล่องไม้เล็กๆนะครับ ก็เคยผ่านมือ มาแล้วนะครับครั้งสองครั้ง แต่ถ้าเราเอาออกมาจับ อย่างนี้นะครับจบเลย เป็นรอยนิ้วมือติดเลยนะครับความรักษาเนี่ยรักษายากนะครับต้องใส่ถุงมือ แต่ถ้าคุณมีนะครับรับซื้อให้ โอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง ช่องของผมด้วยนะครับก็คือYouTube Coin Channel นะครับ แนวนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ